นะครับ ตอนนี้ผมก็ ลงมาจากด้านบน มาดูกับพี่ใหญ่ขนาดไซส์กลางนิดนึง รุ่น B ก็จะมี 320 BL 325 BL แล้วก็ 330 336 มีไหมครับรุ่น B น่าจะไม่มีนะไม่ค่อยเห็นส่วนใหญ่ ข้าม 330 เป็น 345 ที่เคยเจอ ถ้ามีก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นครับเห็นแต่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ นี่ก็ขนาดบุ้งกีประมาณมาตรฐานก็ถ้า 325 น่าจะอยู่ที่ 1.2 คิวนะครับ ใช่หรือไม่อันนี้ก็แค่เดาๆนะครับ 1.3 คิวได้ไหมประมาณนั้นนะครับ ทรงแบบเมื่อก่อนมันจะดูใหญ่นะครับเหล็กมันหนาจริงๆครับมันเหล็ก แข็งเลย ส่วน roller ก็ ด้านล่าง น่าจะมี8ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 8ก็ข้างบนก็จะเป็น carrier นะครับรุ่นนี้ carrier 2ตัว ฝั่งละ รวมกันก็เป็น4ตัวทั้งหมดสองข้าง ตัวเดินก็ใหญ่นะครับเมื่อก่อนนี้ตัวเดินใหญ่เลยแค่สุดยอดเลย325นะครับตัวนี้ นี่ก็ใช้ แอร์แบบ แขวนเหมือนกัน แอร์แบบบ้านนะครับ ถ้าบิว มาใหม่นี่โอ้ ดู คลาสสิกเลยนะครับรุ่นนี้ มุงกีก็มีด้ามนะครับด้านใน มาตรฐานใส่โรงงานหรือเปล่านะมาแบบนี้ ฟันก็5ฟัน มีเหล็ก3แฉะให้เลย เครื่องยนต์ก็น่าจะเป็น เครื่องมิตซูหรือเปล่านะครับ เมื่อก่อนนี้ แคทรุ่น B แคทเริ่มใช้ยี่ห้อของแกก็น่าจะเริ่มต้นที่ รุ่น C หรือเปล่าครับเป็นยี่ห้อของแคทเลยนะครับเครื่อง ถ้าใครรู้ก็ บอกมาได้นะครับนี่ผมแค่เดาๆเหมือนกัน มีปั๊มนะครับ ใหญ่น่าดูเหมือนกัน เครื่องก็เป็น6สูบนี่แหละครับความแรงก็แรงมากก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ170กว่าได้ครับคันนี้325 BL คัตเตอร์เวทนะครับ โอ้หนัก เยอะอยู่เหมือนกัน500กิโลได้ไหม หรือไม่ก็600กิโล ใบแท็กก็น่าจะ60เซนนะครับ รถก็ตามสภาพนะครับ มีแฉะนะครับ เป็นธรรมดานะครับเครื่องก็ปกติอยู่แล้วครับเครื่องมันนานต้องมีแฉะบ้างนะครับ ถ้าจะแห้งนี่ก็โอ้โหถือว่าคนขับโอเคเลยครับบำรุงดูแลดีมากเลยครับ ถ้าแห้งนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องกันครับเดี๋ยวผม อีกสักแป๊บหนึ่งจะขึ้นไปข้างบน ก็มอเตอร์สวิงครับ ใหญ่อยู่เหมือนกัน โอ้รถนี้ก็ แฉะหมดเลยครับเป็นฝุ่นครับก็ รถนี้ก็อยู่บ่อลูกรัง เดี๋ยวจะเปิดเครื่องมาดูกันครับ ตู้แอร์ ดูครับโอ้ใบพัด ใหญ่มากเลยหม้อน้ำก็ ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกัน ครับเครื่อง ตามสภาพนะครับอายุการใช้งาน เป็น มิตซูนะครับฝา ก็ใหญ่เหมือนกัน330อ๋อใหญ่กว่านี้อีกครับผมดูของ ที่พิชาวันนั้นแกอยู่บ่อดินครับ เปิดดูโอ้โหเครื่อง เริ่มเทิมเลย บางทีก็ประมาณ2 คิวกว่าครับตัก6ตักเต็ม10 ล้อดำเลยแบบ ถือว่าแบกเลยนะครับขนาด เต็มเลย6 ถึง5 คิว โอเคนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมก็จะมา อัปเดตตอนแกตักนะครับแกต้องตักแน่นอนถ้ามาอยู่บ่อลูกรังแห่งนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะขอถ่ายในห้องเกงนิดนึงแล้วก็จะขอจบการถ่ายครับ ห้องเกงแบบสมัยก่อนนะครับ ก็จะสไตล์นะครับประมาณนี้ กระจกก็แตกไปแล้วน่าจะโดนไม้ครับ ชั่วโมงอยู่ที่ 10,000นะครับ 16,400โอเคนะครับผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อน มีปะเลยนะครับโอ้โหแข็งจริงๆเหล็กของสมัยก่อน